สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน Zero Degree Bangkok นะครับ เขามีจัดกันถึงตั้งแต่วัน สามถึงยี่สิบ เมษายนนี้เลยนะ คือลักษณะงานนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจำลองสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพนะครับ อย่างข้างล่างเนี่ยเขาจำลองว่าเป็นถนนเจริญกรุงนะ แต่เห็นมีหัวลำโพง แล้วก็มี หุ่นยนต์นะ เรียกว่าหุ่นยนต์ดีกว่าเดี๋ยวเราไปลงลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็เดินลงมาที่ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินเที่ยวในถนนเจริญกรุง ในห้างซีคอนบางแคกันนะครับ ก็คือเขาจะจำลองถนนเจริญกรุงนะ แล้วก็สถานที่เที่ยวในกรุงเทพต่างๆนะ
นี่ถ้ามึงอยากไปดูของกินอ่ะตลาดน้อยแถวบ้านมึงก็มีอ้วน
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันนะครับ ก็คือกำลังเป็นกระแสดังในตอนนี้เนอะตรงบริเวณของตลาดน้อยนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถมาชมที่นี่ได้นะเขาจำลองสถานเอ๊ะจำลองสถานที่มา รวมทั้งสถานีหัวลำโพงกรุงเทพด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ก็คือข้างในนี้เขาก็จะทำเหมือนกับว่าเป็นงานนิทรรศการนะครับ มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดหิมะตกในเมืองไทย ก็คือสิบวิธีการลดโลกร้อนนะครับ ตรงนี้ แล้วเขาก็จำลองสถานที่เที่ยวต่างๆนะ เป็นภาพศิลปะนะครับ ตรงนี้ก็คือเยาวราชนะ แล้วเขาก็ทำเหมือนกับว่ามีหิมะตกที่เยาวราชด้วย ตรงนี้ก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร เป็นคลองนะ แต่ไม่รู้คลองที่ไหนนะ เขาไม่ได้ระบุ แล้วก็ ทำเหมือนกับว่าเป็นหิมะตกด้วยนะ อันนี้ก็คือการร่วมกิจกรรมนะครับ เนี่ยว่าเขาเขียนว่าค้นเขาว่า ตัวหนังสือบางนะเปิดดูนิดนึงอ๋อ ถ้าหากประเทศไทย มีหิมะตกคุณจะทำอย่างไร เพื่อนๆก็เขียน ในกระดาษนี้นะ ว่าถ้าหิมะตกในเมืองไทยแล้วจะทำยังไง สำหรับผมเหรอหิมะตกก็คือ ไปเล่นหิมะนั่นแหละง่ายสุด <laughs> เพราะเกิดมาไม่เคยเล่นหิมะเลย อยากเห็นของจริง อันนี้ก็คือจะเป็นภาพนิทรรศการนะครับ อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกกันต่อนะ ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาจะทำเป็นห้องนะครับ แต่ไม่รู้เป็นห้องอะไรนะ เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆก่อน อาจจะเป็นการจำลองเมืองหิมะนะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมนะครับ อ๋อ ก็คือจะจำลองสถานที่ว่าเป็นเมืองหิมะนะ ก็คือจะมีตามเวลาด้วยนะ เนี่ยแต่ละคนก็จะใส่ ชุดกันหนาวกันนะ ส่วนตรงนี้เขาก็จำลองเป็นถนนเจริญกรุงนะครับมีรถสามล้อถีบตรงนี้ด้วย ไม่รู้เพื่อนๆรู้จักรถสามล้อกันไหม เดี๋ยวนี้ก็หาชมยากนะครับรถสามล้อ ส่วนจุดกลางๆเอ็ดส่วนจุดข้างๆกันนี้ก็จะเป็นสำหรับให้เด็กๆได้มาเล่นกันนะครับเป็นลูกบอลนะตรงนี้ เด็กๆมาเล่นกันใหญ่เลย ทำแบบเป็นสไลเดอร์นะครับ แต่เราไปชมบรรยากาศตรงจุดอื่นกันบ้างนะ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับซึ่งเขาก็จำลองสถานที่ในย่านเยาวราชนะอย่างตรงนี้เขาก็เขียนว่าถนนแปลงนามนะครับ ซึ่งถนนแปลงนามนี้ก็จะอยู่ตรงเยาวราชนะครับสามารถทะลุไปที่ mrt สถานีวัดมังกรได้นะ คือตอนนี้เราก็จินตนาการว่าเราอยู่ตรงบริเวณถนนเยาวราชนะครับฟู้ดสตรีทนะ เนี่ยครับเขาก็จะเขียนถนนเยาวราช ก็คือในงานนี้เขาจะมีขายอาหารกันเยอะแยะนะครับ ทั้งของกินแล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับตรงบริเวณโซนนี้กัน ส่วนจุดข้างหน้านี้ก็ เขาก็ ออกเป็นที่ถ่ายรูปสวยๆได้นะเป็นภาพ ต้นไม้นะครับเป็นฉากหลังแล้วก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดนี้ดีกว่าจุดนี้มีจุดถ่ายรูปด้วย คือเขาจะจำลองเป็น ให้เพื่อนๆทายกันแล้วกันว่าสถานที่ตรงนี้คือ ที่ไหนนะ สะพานเขียวๆแบบนี้ มีรถตุกๆด้วย เพื่อนๆนึกออกไหมว่าเป็นที่ไหนสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น สะพานพุทธนะครับตรงนี้ แต่เรามาดูเฉลยกันนะ ตรงนี้เขาเขียนว่าถนนตรีเพชรนะครับนั่นก็คือ บริเวณของสะพานพุทธนะ เพื่อนๆสามารถมาเดินสะพานพุทธในลักษณะของการติดแอร์ที่นี่ได้นะไม่ร้อนด้วย อันนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ เราก็จินตนาการนะว่าอยู่ตรงบริเวณสะพานพุทธนะมองลงไปก็เห็น แม่น้ำเจ้าพระยานะ ตอนนี้ผมก็ข้ามสะพานพุทธมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะครับอยู่ตรงบริเวณรอบๆนี้กันเยอะแยะนะ เดี๋ยวดูรถสามล้อก่อน <laughs> สามล้อที่โชว์เมื่อกี้สามารถใช้บริการได้นะครับเนี่ย จะมีพี่ๆมาปั่นสามล้อตรงบริเวณเส้นทางตรงนี้ให้เราด้วยนะเนี่ยเขาจะทำแบบเป็นทางเลยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานที่ซีคอนนะครับ จำลองสถานที่ ในที่เที่ยวในย่านกรุงเทพโดยเฉพาะแถวเยาวราชนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ